สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่อง niwattasawang นะครับ หรือโน๊ต ศาสตรานะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับมีดหมอพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ มีดแท้ดูยังไง มีดที่เล่นหาตามมาตรฐานสากลดูตรงไหนนะครับ ท่านใดต้องการศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็ติดตามที่ช่องผมนะครับ ไม่มีหลงทางแน่นอนนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เป็นคลิป แรกในรอบๆหลายเดือนเลยนะครับรอบหลายเดือนเลยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะมาอัดคลิปนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มีดที่ มีคุณค่านะครับ แล้วก็ควรค่าแก่การศึกษาสะสมนะครับ ก็เป็นมีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ เป็น ลักษณะมีดที่มีความ มีมาตรฐานแล้วก็ดูง่ายนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาให้ดูกัน สองเล่มนะครับสองเล่มด้วยกันเอามีมีมีดปากกาด้วยเล่มหนึ่งนะเป็นสามเล่ม มีปากกา เราก็จะมาดูว่ามีดที่เขาเล่นหาตามมาตรฐานเนี่ยที่มันมีราคา เช่าหากันเนี่ยคือ เอาไปเช่าไปปล่อยแล้วเนี่ย <coughs> เซียนไม่เมินหน้าหนีไม่เขี่ยออกเนี่ยมัน มันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็มีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเนี่ยท่านเป็น เอ่อ <coughs> เบอร์สองเรียกว่าเป็นมีดเบอร์สองของประเทศแล้วกันนะครับ <coughs> ก็ ตอนนี้นี่มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยถือว่า ราคาไปไปไกลแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนมีดหลวงพ่อกันนี่ก็ปัจจุบันก็หายากเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ราคาเล่นหาก็ยังยังเบากว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ยังยังผมคิดว่ามันยัง มีความหาง่ายมากกว่า ยังหาง่ายกว่านะ ถึงปัจจุบันจะมาหาไม่ง่ายแล้วก็ตามนะครับ มีดสองเล่มนี้จะเป็นมีด <coughs> ลายหน้าเกี้ยวนะครับ ขนาดสิบนิ้วแล้วก็ เก้านิ้วหน่อยๆประมาณ เก้าจุดห้า นิ้วเล่มนี้ เก้าจุดห้า นิ้วเป็นลายหน้าเกี้ยวเหมือนกันนะครับ จะเป็นด้ามงานะครับ ด้ามงาฝักไม้ สภาพมีดเนี่ยค่อนข้าง มีการ ใช้งานมาพอสมควรนะครับ แล้วก็จัดจ้านเลยดูง่ายเลยนะมีดแบบนี้ดูง่ายเลยนะ ถ้าเป็นแบบงาขาวๆแบบนี้นะครับ นี่ ก็ต้องมีการพิจารณากันให้ถี่ถ้วนหน่อยนะ แต่พอเป็นมีดที่มีลักษณะที่มีการ ใช้บูชามาบ้างนะครับทำให้เกิด ธรรมชาติความเก่าที่มันดูง่ายเนี่ย มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มจากเล่มเล็กก่อนแล้วกันนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับสภาพเนี่ยแบบเล่มนี้ยาวประมาณ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับด้ามงาฝักไม้ เราก็ดู เวลาเราไปดูมีดนะครับว่ามันมีลักษณะมีโอกาสแท้เนี่ยเราดูองค์ประกอบรวมก่อนนะครับ องค์ประกอบรวมเนี่ยความเรียบร้อยของมีดเนี่ย วัสดุต่างๆเนี่ยมันเป็น แบบเหมือนแบบเป็นชุดเดียวกันไหมนะครับเป็นชุดเดียวกันไหมนะดูเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอย่างตัวแปะตั้งในยุคหลวงพ่อกันนะครับ อ่าผมขยายให้ดูนะ ในตัวแปะตั้งในยุคหลวงพ่อกันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดใช้มาเนี่ยมันจะออกสีเขียวขี้ม้านะครับสีเขียวหม่นๆอ่าออกขี้ม้านะครับเนี่ยแต่ก็จะมีลักษณะ วัสดุหลายอย่างนะอยู่ที่ว่าเขาให้ร้าน อ่าที่ทำแปะตั้งในร้านไหนเป็นคนทำนะแต่ว่าถ้าเป็นมีดที่ไม่ค่อยได้ใช้เลยเนี่ยมันก็จะออกสีเหลืองๆแบบนี้นะฮะเนี่ย นี่ออกสีเหลืองๆแต่มันจะไม่เหลือง ไม่เหลืองแบบมีดยุคใหม่ๆนะฮะ มีดอ่าอย่างยุคหลังปีสองศูนย์มาแล้วเนี่ยหรือปีสามศูนย์เนี่ยโลหะตรงนี้จะเป็นสีเหลืองๆแบบเหลืองมากเลยนะครับเป็นสีเหลืองแบบอมทองเลยแต่ว่าถ้าเป็นยุคหลวงพ่อกันเนี่ยจะเป็นเหมือนมีน้ำทองเป็นเปลวๆอยู่ตามผิวแปะตังเนี่ยฮะส่วนตัวแหมเนี่ยเส้นแหมจะเป็นเงินนะครับเป็นเงินแท้ๆเลยนะ เป็นเงินแท้ๆเลยบางคนก็จะเล่นอย่างหลวงพ่อกันหลวงพ่อเดิมเนี่ยตัวแหมก็จะมีมากมีน้อยแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ หลักสำคัญเราดูที่องค์ประกอบโดยรวมนะครับของตัวมีดนะฮะอย่างเล่มนี้เนี่ย การเข้าเล่มเนี่ยบริเวณ แหวนรัดด้ามเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับมีความแน่นแล้วก็ เมื่อผ่านกาลเวลามามันก็จะมีความแน่นสนิทอยู่เนี่ยงาลั่นแตกเห็นไหมฮะ ลั่นร้าวเนี่ยแต่ส่วนที่สัมผัสกับผิวเรา คนที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีความมันกว่านะมีความมันกว่าเนี่ยด้านนี้ก็ ไม่โดนเหงื่อโดนใครเท่าไหร่ด้านนี้น่าจะเป็นด้านที่ผิวสัมผัสผิวเราเวลาพกนะฮะ อาจจะพกที่สีข้างหรือคล้องคออะไรเงี้ยฮะ ด้านนี้ก็จะเสียดสีกับผิวแล้วก็โดนเหงื่อโดนไคลเนี่ยมันจะมีความจัดกว่านะครับจัดจ้านกว่าแล้วก็ดูเนี่ยบริเวณนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันมีความแน่นสนิทดีเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นนาคนะครับเป็นเป็นจะเป็นนาคนะ ตรงนี้จะเป็น เป็นเคลือบเคลือบนาคไว้นะครับนี่สภาพมีการใช้นิดหน่อยนะครับรอยบุบบูบี้ตรงนี้ อ่า มันเกิดขึ้นได้นะถ้าเป็นมีดที่ที่ใช้โดยปกติ ทั่วไปใช้แบบค่อนข้างติดตัวนะครับเพราะว่าตรงนี้ด้านในมันจะเป็นพวกคลั่งพวกอ่าชันอยู่ด้านในบางครั้งเนี่ย ใช้บ่อยๆเนี่ยมันมันมีการยุบการยุบตัวนะครับยุบตัวมันก็จะทำให้มี พอโดนกระแทกมันก็จะยุบลงไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับดูโลหะที่ฝักแล้วก็ด้ามนะครับจะเป็นชุดเดียวกันเห็นไหมฮะเนี่ย เส้นแหมนะครับชุดเดียวกันนะครับเนี่ยเข้าด้ามเรียบร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อายุมีดหลวงพ่อกันนี่ก็น่าจะมีต่ำๆในหกสิบปีขึ้นนะหกสิบปีขึ้นไปนะครับนี่ ไม้เนี่ยถ้าเป็นสภาพใช้ก็จะผิวก็จะประมาณนี้ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ รอยด้านที่ใช้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรอยด้านที่ใช้เนี่ย มันก็จะเหมือนกันเสมอกันหมดอย่างด้านเนี้ยที่ผมกล่าวไปข้างต้นน่ะเอ่อ <coughs> มันจะอยู่ข้างที่ผิวสัมผัสใช่ไหมครับคืออาจจะเป็นการเสียดสีกับลำตัวหรือว่าผิวกายของคนที่ใช้ใช่ไหมฮะด้านนี้มันก็จะมีร่องรอยเห็นไหมฮะนี่พองาด้านนี้จัดใช่ไหมครับด้านนี้มันก็จะมีร่องรอยไหมครับเนี่ย โลหะมีการสึกมีการยุบเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมฮะ ตามธรรมชาติของ ด้านที่ถูกเสียดสีนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมีความดูแล้วสวยกว่าเห็นไหมครับสมบูรณ์กว่าเพราะว่าด้านนี้จะไม่โดนเสียดสีเนี่ยเราดูรู้เลยว่าคนที่ใช้เนี่ยเอาด้านนี้เข้าหาตัวนะครับด้านนี้เข้าหาตัวแล้วก็มันก็จะเสียดสีไปเสียดสีมาทำให้เกิดเป็นธรรมชาติแบบนี้เนี่ยอย่างนี้ก็คือสภาพเดิมทั้งเล่มเลยเห็นไหมครับธรรมชาติมันเสมอกันหมดทั้งเล่มนะครับพอดูธรรมชาติองค์รวมเรียบร้อยแล้วก็เรามาดูดูใบกันนะครับ ใบมีดยุคหลวงพ่อกันเนี่ยจริงๆคนจะบอกว่าเป็นสแตนเลสจริงๆเป็นเหล็กขาวนะครับเป็นเหล็กขาวเนี่ยมันจะมีรอยสนิมขุมเห็นไหมฮะเนี่ย เป็นสนิมขุมจะเป็นเหล็กที่ค่อนข้างผสมตีขึ้นมาดีนะเป็นออกคล้ายๆสแตนเลสเลยแต่จริงๆเป็นเป็นเหล็กขาวนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลายหน้าเกี้ยวลายหน้าเกี้ยวเนี่ยจะมีหลายหลายช่าง หลายงานนะครับส่วนเราก็ดูแบบเนี่ยพยายามจำตัวหน้าเขาไว้เนี่ยเรียบร้อยเห็นไหมครับเนี่ยลายการตอกเนี่ย ปากนาคเนี่ยค่อนข้างผิวไหวเห็นไหมครับการเกี้ยวกันของ ตัวนาคเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยมันค่อนข้างสวยงามนะตัวอักขระเนี่ยพระเจ้าสิบหกพระองค์นะที่ตอกลงไปเนี่ยประกบตัวนาคไปมีความแม่นยำมีความชำนาญเห็นไหมครับสวยงามนะฮะเห็นไหมฮะ งานมีความเรียบร้อยนะครับนี่ เข้าเล่มเรียบร้อยนะในสภาพใช้มาบางทีก็ตรงนี้ก็จะหายไปบ้างนะตัว ตัวชันตัวข้างที่อุดไว้ตรงนี้นะฮะเนี่ย บางครั้งก็อุดเยอะมันก็จะล้นขึ้นมาเยอะนะครับใส่เข้าไปเยอะมันก็จะล้นขึ้นมาเยอะใส่น้อยก็จะล้นขึ้นมาน้อยนะ นี่ นี่ ดูอักขระการต่อเห็นไหมครับเราดูธรรมชาติก่อนนะครับดูธรรมชาติความเก่าความเรียบร้อยของตัวมีดนะฮะนี่ เห็นไหมครับ ลักษณะใบเนี่ยพอดีกับฝักไหมนะครับนี่ เห็นไหมฮะ มีความพอดีกับฝักเห็นไหมครับ นี่ แบบนี้เขาเรียกดูง่ายนะฮะเนี่ยดูธรรมชาติความเก่านะ เนี่ยดูลักษณะลวดลายมีความเรียบร้อยนะ <coughs> หน้านี่หน้าไม่เดือดเดือดดาๆนะครับนี่ ลายต่อก็สวยงามนะนี่ดู นี่เอาส่วนรายละเอียดอ่าลึกๆปีกย่อยเนี่ยผมทำคลิปหลวงพ่อกันไว้ค่อนข้างหลายคลิปแล้วก็ลองไปดูดูได้นะคลิปเก่าๆนะที่ช่องผมนะวันนี้ก็เหมือนเอามาให้ดูว่า ได้มีดสภาพที่ค่อนข้างดูง่ายเนี่ย เอามาเป็นตัวอย่างในการเป็นเป็นไกด์ไลน์ในการเล่นหาสะสมนะครับนี่เล่มนี้เนี่ยถือว่าจัดจ้านดูง่ายเลยนะมีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ ส่วนอีกเล่มนึงเนี่ยจะเป็นงานยุคต้นนะเป็นงานช่างสอนนะครับช่างสอนเล่มนี้นี่เล่มที่แล้วนี่จะเป็นพวกงานช่างทุมช่าง ช่างทินต่างๆนะครับส่วนเล่มนี้จะเป็นงานช่างสอนช่างสอนนี่จะทำมีดให้หลวงพ่อหลวงพ่อเดิมด้วยนะหน้าตัวนี้ก็จะมีตอกให้หลวงพ่อเดิมด้วยนะหน้าตัวนี้เคยเห็นไม่มีดหลวงพ่อเดิมเหมือนกันทำให้มีดเล่มนี้เป็นมีดงานยุคต้นนะครับเป็นงานยุคต้นดังนั้นในวัสดุต่างๆเนี่ย <coughs> มันจะมีความแก่ มีความแก่มีความเนื้อหาเนี่ยมันจะออกไปทางหลวงพ่อเดิมเลยเล่มนี้เนี่ยดูเป็น ดูเอาเป็นตัวอย่างดูหลวงพ่อเดิมได้เลยนะวัสดุต่างๆนะฮะเห็นไหมฮะ มันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะมีดที่อายุต่างกันประมาณสักสิบปีเนี่ยวัสดุต่างๆเนี่ยมันจะเริ่ม ผันแปรไปคนละอย่างกันแล้วนะครับเนี่ยดูงาน เส้นแหมนะครับมีความละเอียดนะมีความละเอียดกว่า นี่ส่วนโลหะนี่มันก็จะแก่เหมือนแก่ทองนะครับแก่ทองส่วนอันนี้มันจะเหมือนแบบแก่ทางทองแดงทาง ที่ไม่ใช่ โลหะที่มีค่ามัน ผสมลดลงนะทำให้ออกเป็นสีขี้ม้าอะไรแบบนี้ส่วนทางถ้าเป็น ยุคลึกๆนะครับหรือท่านหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะโลหะคล้ายๆแบบนี้นะ <coughs> เดี๋ยวเราก็ดูธรรมชาติองค์รวมของตัวมีดนะครับมีความเรียบร้อยในการเข้าเล่มเห็นไหมครับมีดสมัยก่อนเนี่ยดูการเข้าเล่มเห็นไหมฮะนี่ เรียบร้อยมากนะนี่เห็นไหมฮะ นี่ นี่ครับเนี่ยเข้าเล่มพอดีงานอันนี้ลั่นปกตินะครับลั่นธรรมชาตินะครับนี่ เนี่ยด้านที่โดนสัมผัสตัวก็จะมีความมันมีความจัดจ้านกว่า ด้านที่ไม่ค่อยโดนสัมผัสเห็นไหมครับนี่อันนี้คือธรรมชาติ ปกติเลยของมีดที่ผ่านการใช้มาบ้างครับส่วนตรงนี้ครับบางทีเขาเรียกถ้วยนะครับก็จะเป็นจะเป็นเนื้อเงินนะ เงินส่วนนี้จะเป็นแปะตังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนาคนะครับ เส้นแหมก็จะเป็นเงินแท้นะครับเป็นเงินแท้นะครับเห็นไหมครับ ลาย ช่างสอนเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวหน้านี่ก็จะมีหลายแบบนะมีแบบนี้แบบหนึ่งมาดูไว้นะครับ ลายหน้าช่างสอนเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับต่อค่อนข้างละเอียดแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ดูนะฮะแบบนี้เนี่ยอาจจะทันยุคหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ เป็นงานยุคต้นนะ ส่วนตรงตรงตรงกันเนี่ยใส่ ข้างค่อนข้างเยอะก็จะล้นออกมาเห็นไหมครับนี่ แห้งๆเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยดูธรรมชาติความเก่านะครับแล้วก็ วัสดุที่อยู่ที่ตัว ตัวด้ามแล้วก็ฝักเนี่ยเป็นชุดเดียวกันเห็นไหมครับเส้นแหมก็จะมีความ ขนาดเท่ากันนะเนี่ยตัวปลายก็จะเท่ากับตัวบนนี้ส่วนตัวตรงกลางเนี่ยก็จะเท่ากับตัวล่างนี่เห็นไหม นี่สำคัญคือการเข้าเล่มเนี่ยเรียบร้อยนะครับการใช้งานด้านที่ใช้งานมันก็จะเป็นจัดจ้านเนี่ยมันก็จะมีร่องรอยการใช้งานเห็นไหมแหมมีหลุดบ้างนะครับส่วนด้านที่ไม่ค่อยโดนสัมผัสก็จะมีความสวยกว่านะครับเห็นไหมฮะนี่ สวยกว่า นี่ดูธรรมชาติเนี่ยใบใบใบมีดเหล็กขาวนะครับเล่มนี้นี่ขนาดสิบ สิบนิ้วกว่าๆนี่สวยงามมากเลยนะเห็นไหมครับนี่มีดคือมีดที่ดูง่ายนะครับธรรมชาติดูง่าย จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่เห็นไหมฮะ นี่มีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วตัวปัจจุบันในตัวจริงก็หายากแล้วนะครับ ของเก๊ค่อนทำค่อนข้างดีแล้วก็ลูกผสมค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูมีดปากกากันบ้างอันนี้เป็นมีดปากกา งานช่างแมนนะครับงานช่างแมน นี่ เล่มนี้ค่อนข้างสวยเลยนะ มีดปากกานะครับงานช่างแมนนะครับนี่ จำลายเสมาใบโพไว้นะครับเนี่ย มีลักษณะฐานใหญ่นะครับแล้วก็ <coughs> จะมีปลายแหลมค่อยๆโค้งขึ้นมานะ ตรงกลางบางครั้งนี่ก็ต่อตัวนะบ้างไม่ต่อบ้างนะงานช่างแมนนะส่วนตรงปลายจะเป็นเหมือนลายดอกไม้นะครับนี่เห็นไหมครับ ลักษณะโลหะก็ <coughs> ช่างแม้เนี่ยก็ทำมีดให้หลวงพ่อเดิมด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะโลหะค่อนข้างลึกนะฮะเนี่ยลึกออกมีผสมทองค่อนข้างเยอะนะเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเล่มนี้สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับนี่ ส่วนตรงนี้ก็ คลั่งที่อุดไว้เนี่ยใส่ค่อนข้างเยอะก็จะมีล้นออกมาบ้างนะครับเล่มนี้ก็สภาพสมบูรณ์เลยเนี่ยดู ธรรมชาติความเก่าเข้าไว้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ยสภาพเดิมๆเห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับโลหะที่อยู่ที่ด้ามและฝักเนี่ยก็จะเป็นชุดเดียวกัน เห็นไหมฮะ บริเวณแหวนรัดด้ามก็จะเป็นนาคนะครับเนี่ย งาก็จะเป็นสีธรรมชาตินะครับโดนอันนี้เป็นสภาพเก็บนะครับมันก็ไม่โดนไม่ค่อยโดนเหงื่อโดนใครมากเท่าไหร่โดนแต่ก็น่าจะพกติดตัวไว้บ้างนะก็ใช้ไม่มากนะครับสีมันก็ออกจะอมเหลืองนิดๆนะครับก็จะไม่ ไม่เหมือนพวกงาย้อมงาแต่งต่างๆสีมันจะเข้มๆแบบผิดธรรมชาตินะ งาดีกว่ามันจะเหลืองเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับนี่ครับ ลอง ดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับวันนี้ก็เอามีดแท้ๆให้ดูหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับทั้งสามเล่มนะ เนี่ยลักษณะความเรียบร้อยการเข้าเล่มเนี่ย เห็นไหมฮะ ใครต้องการดูรายละเอียดลึกๆแล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้ความรู้กันไปบ้างนะครับก็ไม่ได้อัดคลิปไว้ค่อนข้างนานก็จะพยายาม มาอัพ เรื่อยๆนะครับมาอัพคลิปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็สำหรับมีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเนี่ย ก็น่าจะจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไปมีมีดอะไรมาให้ดูเดี๋ยวก็อย่าลืมติดตามนะครับก็ท่านใดต้องการติดต่อเนี่ยก็ติดต่อได้ที่เพจโน๊ตศาสตรานะครับที่ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยครับแล้วก็ จะมี Facebook ผมชื่อเดียวกับ YouTube นะชื่อ niwattasawang นะครับก็ ติดตามเข้าไปกดติดตามมาได้ถ้าเพื่อนเต็มแล้วนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นมานะครับชื่อกลุ่ม มีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนและพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับมีด หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนและพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมและหน้าปก กลุ่มก็จะเป็นที่ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยนะครับเข้าไปดูเข้าไปศึกษาได้ ในกลุ่มนี้ก็จะรวม เซียนมีดหลายๆแขนงนะหลายๆท่านไว้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็อย่าลืมไปติดตามไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจน จบนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ